นุภาเวนะจรพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสพลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะรัตนะตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลกโสกุปัตตวตุขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพอันตรายาปิวินาสันตุสัพพสังกัปปาตุยหังสมิสันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสัตวาสจีเวนะสมังคิโตโหตุสัพพทาอากาศปะมะนะวนะภูมิกังคามหาสมุทธาอารักขตาเทวตาสทาตุเม อนุรักขันตุ อรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอาคาลิโกเลหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตังโพ
นะพิธีเจริญพุทธมนต์นะผู้ชมนะที่วัดบางจากนะปากเกร็ดนนทบุรีที่หลายคนหลายท่านที่
วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นะ สาธุสาธุนะผู้ชม
อุชุปฏิปันโนภะคะวะ
หลายคนหลายท่านหลายองค์หลายท่านที่เขาเดินทางมาที่วัดเนี่ยท่านผู้ชม นะครับ วันนี้คือเป็นการพุทธาภิเษกครั้งยิ่งใหญ่ นะเป็นพระอาจารย์ดิเรกนะครับท่านเดินทางมา นี่พระอาจารย์ดิเรกนะผู้ชมนะ
จะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส
ครับก็ขอส่งการต้อนรับอาจารย์ดิเรก ภูริตโรซึ่งเมตตาเดินทางมาถึงแล้ว แล้วก็เมตตา กดแท่นพิมพ์พระนำฤกษ์นะขณะนี้ก็เป็นมงคลนะ ก็ ขอแจ้งญาติโยมว่าทราบตอนนี้ท่านอาจารย์ดิเรกได้เมตตามาถึงแล้วนะ
ขยับนิดฮะ เออ
ขณะนี้ท่าน อาจารย์พระครูธรรมธรอดิเรกอนุตตโรวัดหนองสายหรือว่าอาจารย์ดิเรกซึ่ง ได้เมตตาเดินทางมาถึงมณฑลพิธีวัดบางจากเรียบร้อยแล้วและกำลังเมตตาได้ กดแท่นพิมพ์วัตถุมงคลนำฤกษ์เป็นปฐมฤกษ์แล้วก็พระพิธี ทั้ง 27 รูปได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพอดีถือว่าเป็นความลงตัวเป็นความพอดีที่เกิดขึ้นในส่วนของการ เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆมวลสารพันล้านนะ ก็ โดยขณะนี้จะเป็นการถวายเครื่องไทยธรรมนะ ขอเจริญพรนะญาติโยมคณะกรรมการวัด บางจากเข้ามาถวายเครื่องไทยธรรมนะขอสงวนสิทธิ์เฉพาะญาติโยมสุภาพบุรุษนะญาติโยมสุภาพสตรีนั้นขอว่าตอนนี้อย่าเพิ่งเข้ามาในบริเวณมณฑลพิธีในนี้นะ แล้วก็สักครู่หนึ่งก็จะได้กรวดน้ำรับพรนะในส่วนของขั้นตอนการพุทธาภิเษกนั้นวันนี้เป็น1วัน แล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะเป็นส่วนของการพุทธาภิเษกโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้เมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในวันพรุ่งนี้เวลา 17:19 น.นะ ขณะนี้ เจ้าหน้าที่ได้ถวายเครื่องไทยธรรมแล้วก็เจ้าพนักงานของหลวงพ่อต่างๆรับเครื่องไทยธรรมนะสักครู่หนึ่งจะเป็นการกรวดน้ำรับพรนะ ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนพิธีการเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนะ ในการ พุทธาภิเษกวัตถุม คนนะรุ่นรวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆนะของ วัดบางจากแห่งนี้แล้วก็เมตตาใน หลวงปู่ศิลาได้ให้นามเพื่อเป็นมงคลว่ารวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆนะ ต่อไป จะได้ กรวดน้ำรับพรนะ
ตอนนี้พระอาจารย์ดิเรกนะท่านกำลังนะครับ กดพิมพ์อยู่นะอยู่กับรุ่นพระรุ่นนางรำนะครับที่ วัดบางจากนะครับ
พี่ออกแปลง เดี๋ยวแค่นี้ มันก็ร้อนมันไล่มา
แดดมันไล่
แดดมันไล่มา
สิบ สิบพอ สิบพอบอกเขา10พอ บอก10เลย อันนี้10มีคนของฝั่งนี้หน่อยอ้ามฝั่งนี้
บอกนี้ขอเช็ดได้ไหม บอกนี้ขอเช็ดได้ไหม
อาจารย์ดูบล็อกใหญ่ บอกบล็อกใหญ่
พระพุทธนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ตั้งกลางแดดเลย อาจารย์ไม่ถนัดผมนี่นะ
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ตอนนี้เตรียมไปขุด เงิน พี่ฮัท ขุดเงินหน่อย
ธัมมังนัมสสามิ
เอาเตรียมมาเตรียม
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนมามิสาธุสาธุสาธุ
ใส่พระปิตา
ในนามของคณะสงฆ์วัดบางจากโดยหลวงพ่อพระครูกิติวัฒนคุณ ขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระเถรานุเถระทุกรูปเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร แล้วก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของ อาจารย์อดิเรกอนุตตโร วัดหนองสายที่เมตตาได้ บทแท่นพิมพ์เป็นปฐมฤกษ์ในส่วนของการ จัดสร้างวัตถุมงคลในคราวครั้งนี้ญาติโยมท่านใดสนใจจะ จองวัตถุมงคลก็ติดต่อที่คณะกรรมการวัดบางจากได้เลยนะแต่ในส่วนของการพิธีพุทธาภิเษกนั้นยังไม่ได้เสร็จสิ้นเพียงแค่นี้เพราะว่าในวันพรุ่งนี้เวลา 17:19 น.จะมีพิธีการ นั่งปรกอธิษฐานจิตโดยเมตตาในเจ้าประคุณสมเด็จ พระมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเมตตาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็ยังมีพระเถราจารย์จำนวนมากที่เมตตามาเป็นพระพิธีในส่วนของการนั่งปรกอธิษฐานจิตในวันพรุ่งนี้นะดังนั้นจึงแจ้ง
สายบุญใดเรียบร้อยแล้วให้เอาสายสิญจน์กับผ้า
ข่าวดีให้ทราบนะ
ยันกลับได้เลยนะ แล้วก็
แผ่นสีแล้วก็ยันให้ช่วยเองได้เลยนะโยมนะ
ใครจะจองวัตถุมงคลแล้วก็รับเลยนะครับพิมพ์เลิกจากอาจารย์ดิเรกนะเรียนเชิญตรงด้านนี้ได้เลยนะครับ พิมพ์นำเลิก พิมพ์นำเลิกจะมีไม่กี่องค์นะ เพราะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านใดที่อยากจะได้พิมพ์นำเลิกพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับพิมพ์ตภาพแล้วก็พระพุทโธน้อยพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับเรียนเชิญตรงโต๊ะด้านนี้ได้เลยนะ พิมพ์นำเลิกมีไม่กี่องค์นะครับมีไม่กี่องค์นะ เพราะนั้นใครอยากจะได้นะครับเดี๋ยว มาจองแล้วก็รอรับของได้เลยนะครับตอนนี้พระอาจารย์ดิเรกให้ความเมตตานะครับกำลังปั๊มอยู่นะ จะเป็นพระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามก็ดีหรือพระพุทโธน้อยเพราะนั้นก็ ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญสายบุญนะใครอยากได้มาตรงนี้ครับจองตรงนี้ได้เลยนะ999 บาทนะมีไม่กี่องค์นะครับมีไม่กี่องค์เท่านั้นนะพิมพ์นำเลิก ถ้าจะเป็นรับวันพรุ่งนี้ต้องหลังจากพิธีบวงสรวงหลัง5 โมงเย็นไปแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเอาพิมพ์นำเลิกที่พระอาจารย์ดิเรกกำลังปั๊มอยู่เนี่ยซึ่งมีไม่กี่องค์รับได้เลยครับรับได้เลย เอา ใครจะนำเลิกตอนนี้คือรอรับได้เลยนะรอรับของ ถ้าว่าสายบุญท่านใดที่จะจอง วัตถุมงคลนะครับแล้วจะรอพิธีปลุกเสกวันพรุ่งนี้ก็สามารถจองได้นะจองได้ พรุ่งนี้ก็ให้นำ ใบจองมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะ
โอ้วันนี้นะท่านผู้ชมนะเขาเรียกว่าเกจิระดับประเทศมาหมดเลยท่านผู้ชม นะครับ ปึ๊บ
เดี๋ยวใครที่จะรอพิมพ์นำฤกษ์นะฮะรออีกสักครู่หนึ่งนะตอนนี้ก็จองไว้ก่อนเลยจองไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวใครจองกับ เจ้าหน้าที่คนไหนก็ไปรับตรงนั้นนะไปรับตรงนั้นนะ พิมพ์นำฤกษ์นี่จะมีจำนวนจำกัดนะจะมีจำนวนจำกัด
ไฟมันจะรักนะอาจารย์
ฮัลโหล โล ช่วงนี้หลวงพ่อท่านอาจารย์พระครูธรรมธรดิเรก อนุตตโรวัดหนองทราย กำลังปั๊มนำเลิกนะปั๊มนำเลิก จะได้จากที่ครูบาอาจารย์ปั๊มตรงๆนี่ยากนะ ยาก ฉะนั้นหลวงพ่อท่านอาจารย์ พระครูธรรมธรดิเรก อนุตตโรได้ปั๊มนำเลิกและปั๊มในเลิก และมวลสารของ ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรอดิเรกเนี่ยมาใส่เติมด้วย จากมวลสารของเราอีก600กว่าวัด บวกกับมวลสารวัดหนองทรายมาปั๊มใส่เพิ่ม ฉะนั้นวัตถุมงคลรุ่นรวยไม่หยุดจริงๆเนี่ยวันนี้ถ้าท่านใดจองจากที่ ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรดิเรกปั๊มแล้วรับกลับได้เลย รับกลับได้เลยหลังจากท่านอาจารย์ได้ นั่งปกอธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้ว เจิมเรียบร้อยก็เอาใส่กล่องกลับบ้านได้เลย ฉะนั้นวันนี้ยังไม่ได้เอามาคละ พรุ่งนี้พระเกจิคณาจารย์อีก30กว่ารูป ปั๊มในเลิกแล้วจะคละกันเลือกไม่ได้พรุ่งนี้เพราะว่าจะมากัน เยอะมาก ฉะนั้นจะจองแต่ละองค์แต่ละท่านคงลำบากคงจะปั๊มแล้วคละกันไปเลย
10 ถึง10 ไปดิไปหน้านู้นก็ได้ไปเข้าไปเนี่ย
แต่วันนี้
เข้าไปทาง
ท่านอาจารย์ปั๊มแล้ว
เก็บไปด้วยมันเยอะมันผมไลฟ์อยู่ท่าน
ลูกศิษย์ลูกหาสามารถนำไปบูชาได้
ไปถ่ายนะ
มวลสาร600 กว่าวัด
ไปเข้าไปทางปื้มอ่ะปื้มเข้าไปนะ
มวลสารทั่วประเทศไทย
ปื้มให้เขาเข้าไปข้างหลังมัน
วัตถุมงคลรุ่นนี้ ทั้งมวลสารก็ดีทั้งเจตนาก็ดีแล้วก็รูปลักษณ์ของการทำก็ดีคือพระปิดตาพิมพ์หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามมีสองพิมพ์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ บางครั้งพระโตน้อยแม่ก็มีสองพิมพ์พิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่ เจตนาในการสร้างคือจะได้สร้างเพื่อที่จะนำปัจจัยไปซื้อที่ดินขยายวัด เพื่อเปิดทางออกไปสู่ถนนใหญ่ถนนชัยพฤกษ์ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเมื่อมาแล้วมาจอง ตอนนี้ยอดจองท่านใดที่จะจองก็ติดต่อคุณไก่ คุณไก่ประสานประชาสัมพันธ์ต่อไป
ก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะฮะท่านที่จับจองไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว รออีกสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวรับ วัตถุมงคลนะฮะกลับได้เลย แล้วเดี๋ยวพอ ปั๊มเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยว รุ่นนี้จะพิเศษนิดนึงนะครับเดี๋ยวท่านจะนั่งปกต่ออีกนิดนึงเพราะฉะนั้นใครที่บูชาตอนนี้นี่ถือว่า คุ้มจริงๆนะฮะรุ่นนี้พระปิดตา หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามพิมพ์ตภาพหรือจะเป็น พระพุทโธน้อยนะฮะพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มาจองได้เลยนะครับตอนนี้พระอาจารย์ท่านกำลังปั๊มอยู่แล้วก็เดี๋ยวท่านจะนั่งปกอีกนิดนึงนะฮะ รับรองว่าวัตถุมงคลที่ทางวัดบางจากของเราได้จัดสร้างนะครับวันนี้รุ่นนี้ก็ได้รับความเมตตาจาก เกจิคณาจารย์หลายๆรูปนะฮะโดยเฉพาะ ตั้งชื่อนะครับรุ่น สำหรับพิมพ์นำเลิกของอาจารย์ดิเรกนะครับพิมพ์ละ9องค์เท่านั้นนะพิมพ์ละ9องค์เท่านั้น ซึ่งตอนนี้ พระปิดตา ไปกี่องค์แล้ว ตอนนี้ปิดตานะครับยังเหลืออีก5องค์นะยังเหลืออีก5องค์สายบุญจองไปแล้ว4องค์พระพุทโธน้อยจองไปแล้ว3องค์นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับ สายบุญท่านใดที่ ต้องการพิมพ์นำเลิกนะครับโดยการปั๊มของพระอาจารย์ดิเรกนะครับแล้วก็ รุ่นนี้ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ศิลานะครับท่าน ได้นั่งปกตั้งจิตอธิษฐานนะครับปลุกเสกมวลสาร พันล้านของเรา600กว่าวัดนะครับแล้วก็ ตั้งชื่อรุ่นนะฮะรุ่นนี้ รวยไม่หยุดรวยไม่หยุดจริงๆนะครับเพราะนั้นก็ เรียนเชิญนะครับท่านใดสนใจพิมพ์นำเลิกนะ เดี๋ยวหลังจากที่พระอาจารย์ท่านนั่งปกแล้วก็สามารถรับของกลับได้เลยแล้วก็พรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้อีก1วันนะ ในช่วงบ่ายก็จะเป็นพิธีบวงสรวง แล้วก็ช่วง5 โมงเย็นนะครับ 5:19 น.จะเป็นพิธีใหญ่ป๋าเชิญเลยครับตอนนี้ เหลืออีกเอาพระปิดตาใช่ เอาพระปิดตา ตอนนี้พระปิดตาเหลือ4องค์นะฮะ4องค์นะพิมพ์นำเลิก พิมพ์นำเลิกเหลืออีก4องค์นะครับ นี่นะเดี๋ยวรอรับของหลังจากอาจารย์นั่งปกอีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เรียนเชิญนะครับสายบุญที่มาไหว้พระนะครับท่านใดยังไม่ได้ขึ้นไปไหว้พระขอพร บนโบสถ์ชั้นบนก็เรียนเชิญได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับบุญใหญ่นะ กระเบื้องมุงหลังคาวิหารหลวงปู่บุญยังจันทสาโรอดีตท่านเจ้าอาวาสนะ อันนี้ถือว่าเป็นบุญ อันนี้รอรับได้เลยพี่จองตรงนี้ใช่ไหม อ๋อจองข้างในใช่ไหม
ยกทั้งถาดเลยยกทั้งถาดใหญ่เลยไม่ต้องใส่เดี๋ยวมันบิด ถาดใหญ่เลยถาดใหญ่เลย
ช่วงนี้ท่านอาจารย์ดิเรก วัดหนองทราย
นี่ เอาเนี่ยหยิบไปไอ้ที่ปั๊มแล้วใส่นี่ไปด้วยเนี่ยไปหยิบใส่เลยให้เขาอัดเลย เออที่ปั๊มแล้วอ่ะ นี่ไง
ท่านอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายได้
นี่เอาใหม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 ่ไอ้โธ่
ปั๊มในเลิกเสร็จแล้วกี่องค์นะกี่องค์
นี่
ดูจำนวนกี่องค์ปุ๊บ
เอาเนี่ยเอามาให้อธิษฐานจิตเลยอันนี้
แจ้งยอดไปด้วย มาเก้า
หยิบไปเลยตะพงตะผ้าอะไรปนไปเอาไปเต็มล็อกอ่ะ ใส่ไปใส่ไปแล้วก็ให้ท่านนั่งเลยอันนี้
หลวงพ่อพระครูธรรมธรดิเรกอนุตตโรปั๊มนำเลิก
ปล่อยในงานเลย
พิมพ์ละ 9 องค์นะ
ปล่อยไปเอา
27องค์
ปล่อยมาใส่ให้เต็มบล็อกเลยเอาไปให้ท่านอธิษฐานจิตแล้วก็
27 องค์ ท่านจะจองเดี๋ยวท่านอาจารย์นั่งเสร็จก็รับทองกลับได้เลย
เอาที่เจอมาป่ะเอาที่เจอมา เอาที่เจอมาป่ะ
เพราะว่ามวลสารรุ่นนี้เนี่ย
ที่เจอมาอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
ได้ทั้งหมด31องค์เมื่อเช้า ปู่ฤาษีเกศแก้วก็ได้31องค์ นี่ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรดิเรกก็ปั๊มได้31องค์เหมือนกัน รับกลับได้เลยเพราะว่ามวลสารรุ่นนี้เนี่ย มวลสารที่แน่น แน่นไปด้วยผงอิทธิเจผงพุทธมัง ทั้งปิตาก็มีฝังตะกรุดมวลสารนี่แน่นมากแล้วก็ผ่านการอธิษฐานจิต ชื่อ
ที่เจอมาด้วยนะอาจารย์
จากหลวงปู่ศิลาตั้งชื่อให้รวยไม่จริงๆแล้วเมื่อเช้าปู่ฤาษีเกศแก้วนั่งอธิษฐานจิตไปแล้วตอนนี้
แป้งเจอมา
ท่านอาจารย์พระครูธรรมธรดิเรก
เต็มยังเต็มบล็อกยัง
ลูกเดียวก็เอาอยู่นะลูกเดียวช่วงบ่ายก็เอาอยู่ลูกเดียว
เอาแป้งเจิมไปด้วยแป้งเจิมมาเช้าไปไหน
เพราะว่าท่านอาจารย์ดิเรกเป็นพระระดับประเทศไปแล้ว
เอาไปด้วยไปด้วย อันนั้นเขาปั๊มอันนี้ให้เขาเจิม
พระเกจิคณาจารย์ระดับประเทศไปแล้วไม่ว่าอิสระเลขยันไม่ว่า
เจิมไปเลย เอาไป
บททุกบททุกตัวนะที่อาจารย์ดิเรกได้ กลั่นกรองและสรรสร้างมาวัตถุมงคลราคาหลักล้านไปแล้วนะหลักล้านไปแล้วของท่านอาจารย์
ให้ท่านอธิษฐานตัว
ฉะนั้นพิธีกรรมขนาดนี้ อาจารย์ดิเรกก็เอาอยู่ รูปเดียวก็เอาอยู่ในพิธีกรรมอย่างนี้ญาติโยม ฉะนั้นท่านใด บูชาจองไปแล้วนำไปพกติดตัวแคล้วคลาดปลอดภัยมั่งมีสีสุข
อันเล็กทำมีอันเล็กไม่เหรอ
ก็เรียนเชิญนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะเดี๋ยวตอนนี้พระอาจารย์ท่านจะนั่งปกอีกแป๊บหนึ่งนะ อนุโมทนาสาธุนะครับสาธุญาติโยมนะลูกนะเดี๋ยวเอาพระรูปไปบูชาด้วยตัวเองนะ